วิญญาณครวญเพลง เรื่องนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของคุณบอย เขาเล่าว่า ครั้งหนึ่งป้าของเพื่อนชวนคุณบอยและพวกไปเยี่ยมเยียนกัน เลยพากันไปหาแก บ้านของป้าเป็นบ้านเดี่ยวในโครงการบ้านจัดสรร แบบที่ทุกคนคงเคยเห็นกันจนชินตา รอบบริเวณบ้านจะถูกกั้นด้วยรั้วปูน ความสูงประมาณครึ่งตัวคน โดยที่บ้านแต่ละหลังก็จะอยู่ติดติดกัน มีเพียงรั้วที่ว่ากั้นเอาไว้ ถัดเข้ามาภายในบ้านก็จะเป็นสนามหญ้า โดยมีตัวบ้านอยู่ตรงกลางของผืนที่ดิน อย่างไรก็ตาม คุณบอยและเพื่อนๆ มาเยี่ยมคุณป้าครั้งนี้ไม่ได้วางแผนที่จะค้างคืนอยู่แล้ว โดยเฉพาะเมื่อได้ยินเรื่องเล่าจากคุณป้าว่า
เมื่อสามวันก่อน ข้างบ้านติดกันมีคนตาย
คุณบอยได้ยินก็แทบอยากจะกลับทันที แต่ก็ได้คุณป้าคะยั้นคะยอว่า ไหนๆก็มาทั้งทีอยู่เป็นเพื่อนป้าหน่อย ค้างคืนกันซะที่นี่ คุณป้ายังเล่าอีกว่า สามีของคนตายไม่กลับบ้านกลับช่อง ในลักษณะว่ามีเมียน้อย เลยเป็นเหตุให้เธอเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่แต่งงานกันมาได้ไม่นาน ก่อนที่เธอจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ด้วยผ้าที่ผูกกับพัดลมเพดาน ก่อนหน้านี้ป้าแกซึ่งเป็นเพื่อนบ้านก็มักเข้าไปปลอบโยนดูแลเธอเสมอเท่าที่จะทำได้ แต่สุดท้ายก็ไม่อาจเหนี่ยวรั้งจิตใจที่แตกสลายของเธอผู้นั้นไว้ได้ คุณป้ายังจำได้ดี วันที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิมาพาร่างของเธอออกจากบ้าน ในสภาพที่ถูกห่อไว้ในห่อผ้าอย่างมิดชิด คุณป้าก็อดใจหายไม่ได้ คืนนั้นคุณบอยก็นอนกับเพื่อนอีกสามคนในห้องเก็บของบ้านป้าที่ชั้นหนึ่ง ถึงจะบอกว่าเป็นห้องเก็บของแต่ก็ไม่ได้รกอะไร มีที่พอจะให้นอนกันได้อย่างกว้างขวาง กระทั่งกลางดึก ไม่แน่ใจว่ากี่โมงกี่ยามแล้ว คุณบอยที่ยังนอนไม่หลับ สังเกตเห็นว่าบ้านข้างๆดังกล่าวซึ่งมืดทึบมาตั้งแต่หัวค่ำ บัดนี้มีไฟสลัวเล็ดลอดออกมาจากหน้าต่างชั้นสอง คุณบอยนึกได้ว่า บ้านหลังนั้นไม่น่าจะมีคนอยู่ ก็เลยนึกอยากรู้อยากเห็นเข้า เลยแอบดูจากหน้าต่างในห้องเก็บของ คุณบอยเห็นว่ามีเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวขยุกขยิกอยู่ แต่ด้วยมุมเงยที่เห็นไม่ชัด เลยเดินขึ้นบันไดบ้านไปที่ชั้นสอง แล้วมองจากหน้าต่างชั้นบน คราวนี้คุณบอยมั่นใจว่ามีใครบางคนอยู่ในบ้านหลังนั้น เงาใครที่ว่านั้นกำลังเอามือยกขึ้นไปบนหัว ราวกับกำลังขยำศีรษะด้วยความหงุดหงิดหรือโมโหอะไรสักอย่าง ตอนนั้นเรื่องผีไม่ได้อยู่ในความคิดของคุณบอยเลย แต่นึกไปว่าอาจจะเป็นสามีของเธอที่รู้ข่าว ก็เลยกลับมาจัดการอะไรๆที่บ้านหลังนี้ระหว่างที่สังเกตการอยู่นั้น ไฟในบ้านหลังนั้นก็มืดทึมลงอีกครั้ง ไร้ซึ่งวี่แววของสิ่งมีชีวิต มันเงียบสงัดราวกับบ้านร้าง พอไฟมืดลง คุณบอยเลยละความสนใจจากไฟที่ลอดหน้าต่าง ไปสังเกตที่รั้วเลื่อนหน้าประตู เห็นมีบางสิ่งที่ทำให้คุณบอยผิดสังเกต สิ่งนั้นก็คือ แม่กุญแจที่ล่ามโซ่ล็อกมันไว้อย่างแน่นหนา จนอดคิดไม่ได้ว่า มีใครอยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆหรือ คุณบอยได้แต่เก็บงำความสงสัย แล้วกลับลงไปนอนต่อที่ห้อง ระหว่างที่นอนนอนอยู่ก็สัมผัสได้ว่า มีใครบางคนอยู่ด้านนอก เสียงเหยียบย่ำลงบนสนามหญ้าที่อยู่ระหว่างกำแพงบ้านกับผนังห้องเก็บของ บวกกับแสงภายนอกที่ส่องเข้ามาในห้องถูกบดบัง แม้ไม่กี่วินาที แต่นั่นหมายความว่า ใครบางคนกำลังเดินผ่านหน้าต่างห้องเก็บของไปไม่ใช่หรือ เงาที่พาดเข้ามาอยู่บนขอบหน้าต่าง ผ่านไปด้านหลังบ้าน แล้วผ่านกลับไปอยู่ที่ทางหน้าบ้าน คุณบอยลุกขึ้นมาแอบดูอยู่ชิดขอบหน้าต่าง อย่างใจจดใจจ่อภาพที่เห็นก็คือ มีคนยืนอยู่ในเขตบริเวณบ้านของป้าจริงๆ เขาหรือเธอก็ไม่ทราบได้ เพราะถูกคลุมโปงด้วยผ้าผืนยาวสีขาวหม่น ตอนนั้นคุณบอยตกใจมาก เข้าใจว่าเป็นขโมยขึ้นบ้านแน่ๆบางทีอาจเป็นรายเดียวกับที่ขึ้นบ้านหลังข้างๆ เลยพยายามจะปลุกเพื่อน แต่ก็ไม่มีใครตื่น จู่ๆ ก็มีเสียงเพลงลอยแว่วมาตามลม มันเป็นเพลงที่คุณบอยก็ไม่รู้จักมาก่อน แต่ค่ำคืนนั้น มันทำให้คุณบอยจำได้ไม่มีวันลืม โอ้ห้วยแก้วเป็นพยาน สาบานว่าใจจะรักจริง ไม่เปลี่ยนแปลงมันเป็นเพลงที่ขับร้องด้วยเสียงผู้ชาย ฟังจากทำนองและดนตรีเป็นเพลงเก่าคล้ายเพลงลูกกรุง ตามด้วยท่อนที่เป็นเสียงผู้หญิงในลักษณะเพลงคู่ ใจยังเกรงจะทิ้งลวงล่อเพียงพนอแนบแล้วคงนายทั้งๆที่เป็นเพลงรัก เนื้อหาหวานซึ้งแท้ๆ แต่คุณบอยกลับรู้สึกเสียวสันหลังวาบที่ได้ฟัง ระหว่างนั้นก็มีอีกเสียงดังขึ้นมาสอดประสานกับเสียงเพลง ฮือ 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 เสียงสะอื้นร้องไห้ที่บาดลึก และเหน็บหนาวที่สุดเท่าที่เคยได้ยิน มันเป็นเสียงสะอื้นที่ดังมาจากทางใครบางคนในชุดคลุมสีขาว คุณบอยได้แต่กลืนน้ำลายตัวแข็งทื่อ ทำได้เพียงจ้องมองดูเหตุการณ์ชวนประหลาดดังกล่าว และแล้ว เสียงเพลงก็ดับลงกระทันหัน พร้อมกับเสียงร้องไห้ ดูเหมือนใครบางคนที่ว่าจะรู้ตัวว่ามีคนแอบมองอยู่ เลยค่อยๆหันมาทางคุณบอยช้าๆ คุณบอยถลากลับไปหากลุ่มเพื่อนในห้องกึ่งวิ่งกึ่งคลาน ขดตัวแน่นบนที่นอน กระทั่งเสียงเพลงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับเพลง ที่หยุดไว้ชั่วคราว แล้วถูกกดปุ่มเพลงขึ้นมาอีกครั้ง บทเพลงที่ว่า บรรเลงต่อเนื่องจากรอบแรก แต่ต้นเสียงมันใกล้มาก พร้อมๆกับเสียงสะอื้นร่ำไห้ที่ดังกว่าเดิม คุณบอยรู้สึกได้ว่า มันอยู่ใกล้แค่เพียงกำแพงกั้น คุณบอยใจดีสู้เสืออีกครั้ง ความคาใจมันเอาชนะความกลัวชั่วขณะ เลยไปส่องที่ข้างหน้าต่างอีกครั้ง ภาพที่เห็นทำเอาคุณบอยช็อกล้มทั้งยืน บุคคลนิรนามที่ว่าเป็นสตรี บัดนี้กำลังนอนอยู่ชิดกำแพงใต้หน้าต่าง ด้วยความที่ใกล้มาก มันทำให้คุณบอยเห็นอย่างชัดเจนว่า เครื่องนุ่งห่มที่เธอสวมใส่ ไม่ใช่เสื้อผ้าหรือผ้าห่มกันหนาว หากแต่มันเป็นผ้าดิบ ที่ใช้ห่อศพต่างหาก เธอหันหน้ามาช้าๆ ก่อนจะร้องเพลงต่อบทในท่อนของผู้หญิง ในเพลงที่ชวนขนหัวลุกว่า แม้ใครเลวเลือนลืมคำ ขอจงจมน้ำวังบัวบาน นั่นเป็นภาพและเสียงสุดท้ายที่คุณบอยรับรู้ ก่อนจะสลบเหมือดไปนานเท่าใดไม่ทราบ รู้สึกตัวอีกที ก็ช่วงสายของวันถัดมา คุณบอยเล่าให้เพื่อนฟังก็หน้าถอดสีกันยกแก๊ง มีเพียงคุณป้าเท่านั้นที่สงบนิ่ง ราวกับว่า ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับแก คุณป้าสอบถามถึงรูปพรรณสันฐานของหญิงคนดังกล่าว แล้วก็บอกกับคุณบอยว่า ความจริงตั้งแต่คืนแรกที่มูลนิธินำร่างของเธอไป คนแถวนี้ก็เจอกันทุกคืน จนบางคนก็ย้ายหนีกันไปชั่วคราวแล้ว แม้แต่ป้าแกเองก็เจอ วันดีคืนดีก็เห็นนางไปยืนร้องเพลงที่ว่าอยู่บนหลังคาบ้าน หนักกว่านั้นก็คือ มีบางคนเห็นนางห้อยต่องแต่ง เวลาเดินผ่านหน้าบ้านนางเวลากลางคืน เท่าที่คุณป้าเสวนากับคนในละแวกมา พอจะได้ความว่า สามีเธอหายไปอยู่กับเมียเก็บ ทิ้งให้เธอเหงาอยู่คนเดียว ทั้งๆที่เป็นคนที่เธอรัก คนที่เธอมั่นใจ และไว้ใจ หลังแต่งได้ไม่นานก็มาเป็นซะแบบนี้ ส่วนเพลงเจ้าปัญหาได้ยินมาว่า เป็นเพลงที่เธอร้องคู่กับสามีในงานแต่ง ดังนั้นมันจึงเพลงที่เธอหวงแหน เป็นเพลงแห่งคำมั่นสัญญาในความรักระหว่างเธอกับเขา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด อย่างไรก็ตามเพลงดังกล่าว แม้เป็นเพลงรักหวานชื่น แต่ต้นฉบับก็มีความหลอนในตัว เพลงวิมานรักห้วยแก้ว เป็นเพลงที่มีเนื้อหา ใช้น้ำตกห้วยแก้วเป็นสักขีพยาน ในความรักของคู่หนุ่มสาว หากใครผิดสัญญาก็ขอให้จมน้ำตกแห่งนี้ตาย ต่อให้น้ำจะเหือดแห้งเพียงใด แต่ความรักจะมั่นคงตลอดไป บอกเลยว่า ต้องลองไปหามาฟังกัน